จ๊ะนงผณีฟาดจุกๆ พวกขี้โกง ใครทำอะไรขอให้รับกรรมกัน จ๊ะนงผณีฟาดสุดแรงหลังโดนโกงเงินกว่า 20 ล้านในคดี Forex 3D ใครทำยังไงก็ขอให้รับกรรมกัน นักร้องสาวอารมณ์ดีจ๊ะนงผณีเธอเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกโกงจากคดี Forex 3D มูลค่าความเสียหายที่จ๊ะได้เคยเปิดเผยไว้นั้นกว่า 20 ล้านบาท ล่าสุดจ๊ะนงผณีได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนงผณีมหาดไทย ฟาดแรงแบบจัดหนักๆ โดยบอกว่าถึงเธอจะโง่ แต่เธอก็ไม่เคยคิดจะโกงใคร พร้อมกับบอกว่าใครทำอะไรก็ขอให้รับกรรม ส่วนเธอก็ทำงานใช้หนี้ต่อไป ฉันอาจจะดูโง่ แต่ฉันไม่เคยแม้แต่จะคิดที่จะโกง หรือจะเอาเปรียบใคร ใครทำยังไงก็ขอให้รับกรรมกัน ฉันยืมเงินเขามาลงทุน ฉันก็ต้องทำงานใช้หนี้ไป ส่วนไอ้พวกขี้โกงสบาย หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม พร้อมๆกับให้กำลังใจเธอกันยกใหญ่เลยทีเดียว ด้านจ๊ะนงผณีได้เขียนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้จ๊ะทุกช่องทางเลยนะคะ เห็นว่าจ๊ะโดนโกง วันนี้ชีวิตจ๊ะมีความสุขมาก มีครอบครัวที่ดี มีพี่น้องที่ดี มีลูกน้องที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีแฟนคลับที่ดี มีงานที่ดี มีผู้ใหญ่ที่ดี คอยเมตตา กำลังใจจ๊ะล้นมากๆจริงๆ บวกกับไม่ว่าจ๊ะจะเจอปัญหาใหญ่แค่ไหน จ๊ะก็สู้ และมองมันว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราจะต้องเจอ มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมดา ปล่อยวางให้เร็ว แล้วชีวิตเราจะมีความสุข พลังบวกและเรื่องดีๆจะเข้ามา ต่อเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลนงผณีมหาดไทย ภาพจากจ๊ะ _นงผณี ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ